สวัสดีครับ วันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลย ทุกวันพุธครับท่านผู้ชม เราก็จะอยู่กันที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ข้อมูลเบอร์โทรนายฮ้อยทุกคนมีอยู่ใต้คลิปคลิกคำว่าเพิ่มเติม ดูไม่เป็นให้ลูกให้หลานดูให้นะครับ เอาครับ เปิดหัวตัวแรก หายไปนานเลยครับพ่อหวานแม่นามาแล้ว มาแล้วครับ มาพร้อมกับรุ่นจิ๋ว มีอยู่ทั้งหมด 5 ตัวอยู่บนรถ 2 ตัว เอาถ่ายเฉพาะที่อยู่ในรถแล้วกันนะครับ ถ้ายังไงก็สอบถามเพิ่มเติมเบอร์โทร add ไลน์กันนะครับ เอามาดูรุ่นจิ๋วครับรุ่นจิ๋วตัวเล็กๆมีทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียครับ เอาดูตัวแรกก่อน นี่เลยตัวแรกนี่ตัวเมีย นี่ครับ ตัวเล็กๆ สูงยังไม่ถึง 120 หรอกครับ 4,900 เอา 4,900 บาท เอากันถูกๆเลยนะครับ ตัวแรก มีอยู่ทั้งหมด 5 ตัว แต่ลงรถอยู่ 3 ตัว ถ่ายให้ดู 3 ตัวนี่แหละ
ตัวเมียมีสี่ตัวตัวผู้ตัวหนึ่ง
ครับ มีตัวผู้ 1 ตัว นอกนั้นตัวเมียหมดทั้ง 5 ตัวนะครับ นี่มีตัวเมียครับตัวเมีย 4,900 เอาหน้าตาก็ประมาณนี้แหละดูเอา <laughs> นี่ครับ นี่ 4,000 กับ 900 บาท ตัวแรก สูงไม่ถึง 120 สักตัวนะครับ ยังตัวเล็กอยู่ อายุก็ 9 เดือนมั่ง 10 เดือนมั่งนะ โดยประมาณ เอ้า ตัวที่ 2 ตัวที่ 2 ไปดูก่อน ตัวที่ 2 มันเป็นตัวผู้ เอานะ ไปแล้ว นู่นๆ ราคาเดียวกันท่านผู้ชม 4,900 เอาไปเลี้ยง ราคานี้นะเลี้ยงยังไงก็มีกำไรครับ ตัวผู้ ตัวที่ 2 นะ ที่ 2 ขวามือ นี่ตัวนี้แหละ นี่ครับหน้าตาก็ประมาณนี้ ความสูงไม่ถึง 120ท่านผู้ชมก็ดูเอา ประมาณนี้แหละ เอามาดูตัวที่ 3เอียงกล้องมาด้านนี้เลย นี่ครับตัวที่ 3 เล็มหญ้าอยู่นี่ ตัวเมียนะครับ ตัวเมียทั้งหมดเลย มีตัวผู้ตัวเดียวแต่ตัวที่ 2 แหละ นี่ตัวที่ 3 ครับ นี่ 4,900 เอามาเอา นะครับไม่แพงไม่แพง ตัวที่3ตัวเมีย ตัวที่4ตัวที่5อยู่บนรถราคาเดียวกันหมด อ่ะเข้าไปดู อู้ตัวนี้อ้วน อู้ตัวนี้อ้วนท่านผู้ชมอยู่รถอ้วนนะครับ ตัวที่4ที่5มันเรียงกันอยู่นะ ตัวข้างในมันดูไม่ได้ก็ add ไลน์เอานะครับ add ไลน์ให้พ่อหวานกับแม่นาดูเอานะครับ โทรประสานเอาอ้าวมีอยู่ทั้งหมด5ตัว นะครับ ยังไงก็สอบถามกับเบอร์โทรนะ คลิกคำว่าเพิ่มเติมแล้วก็จะมีเบอร์พ่อหวานแม่นานะครับมีอยู่5ตัวตัวละ 4,900 บาทครับผม ตัวผู้1ตัวตัวเมียทั้งหมด4ตัวครับรวม5ตัว เอาครับ นานๆได้เจอที นะครับ พี่ทอนพี่สำราญมีใบเนี่ยนะ ใบเอามาให้เราปะมีปะ เอามีใบมีหลอด อายุปีกว่าๆ เป็นควายของพี่สำราญ ลูกสาวบิ๊กบุรีรัมย์ครับ ลูกสาวบิ๊กบุรีรัมย์ไม่มีนะครับท่านผู้ชมนานๆได้เจอที ครับ133ความสูง บวกลบอาจจะเลยนะครับแต่ว่าตีไว้ขนาดนี้นะครับเป็นควายงามครับ ของแท้ของจริง นี่ครับ อายุปีกว่าๆมีใบมีหลอดครบ ใบหลอดครบ ความสูง133บวกลบ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ แต่ว่าไม่เกินนี้แน่นอน ไม่ต่ำกว่านี้แน่นอนครับนี่ เป็นควายของพี่สำราญนะครับลูกสาวบิ๊กบุรีรัมย์ท่านผู้ชม อ้าว นานๆได้เจอที ราคาก็จะขยับกว่าควายเนื้อหน่อยนิดนึงเพราะว่ามันหายาก ราคาควายลงแล้วก็ซื้อได้นะครับ มารับที่นี่ได้เลยหรือถ้าไม่ไกลก็สอบถามเอานะเปิดไว้ 25,000อ้าว ลูกสาวบิ๊กบุรีรัมย์จากราคาเป็นแสน เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ 25,000 สวยมากครับ สวยจริงๆ สวยมากครับนี่ ใช้ได้เลย โอ้ สวยครับสวย เป็น ควายของพี่สำราญนะครับท่านผู้ชม 25,000 ลูกสาวบิ๊กบุรีรัมย์ใบหลอดครบอายุปีกว่าสูง133ครับ ใครที่อยากพัฒนาควายเอาตัวนี้ไปได้เลยครับยังไงก็ไม่ผิดหวังครับ ลูกสาวบิ๊กบุรีรัมย์ สูงมากครับเกิน140แน่นอนครับประมาณ145ได้ถ้าเขาเต็มควายนะครับ ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ก็133แล้วบวกแล้วล่ะครับ อ้าว มีควายงาม1ตัวครับที่ตลาดวันนี้สนใจก็โทรสอบถามต่อรองกับพี่สำราญครับผม เอาครับชุดนี้เป็นควายของพี่เสก พี่เสกมีอยู่ทั้งหมด3แม่ลูก3โคมอ่ะมาดูราคา มาดูตัว เอาโคมแรกก่อนครับ แม่ก็สูงประมาณ 12แม่ลูกลูกตัวผู้ตัวนี้ เอาดูก่อนตัวผู้หรือตัวเมียนะเอาตัวผู้ครับตัวผู้ แม่ลูกลูกตัวผู้ นะครับแม่ก็เพิ่งลูกแรก ถ้ามีลูกต่อไปก็ลูกตัวที่สองอันนี้ลูกแรกครับตัวผู้ อายุประมาณ6 เดือนนี่แหละลูกเขา6-7 เดือน นะสูงยังไม่ถึง120เอาไปแล้วไปเที่ยวแล้วนู่นนะ เอาดูแม่ลูกไปละ20,000 กับ 500นะครับแม่ละโคมละ20,000 กับ 500แม่ลูกนะ อันนี้แม่ ลูกไปเที่ยวแล้วเมื่อกี้นะครับอันนี้แม่เขา ยังสดๆอยู่ นะครับเพิ่งลูกแรก แม่แรกนะครับ20,000 กับ 500อ้าวมาดูแม่ที่สอง อันนี้ก็แม่ลูกเหมือนกัน โคมแม่ลูกเหมือนกัน ลูกตัวผู้เหมือนกันนะครับลูกตัวผู้เหมือนกัน โคมนี้ แม่ก็สูงประมาณ130นี่แหละ พร้อมกับลูกตัวผู้อ้วนๆนี่แต่ตัวนี้ลูกเขายังเล็กอยู่ ลูกก็ประมาณ3 เดือนกว่าๆนี่แหละนะครับ20,000 กับ 500มีลูกแล้ว3 ตัวถ้าในท้องก็จะเป็นตัวที่4โดยประมาณ20,000 กับ 500นะครับโคมนี้โคมที่สองนะครับ เป็นควายของพี่เสก โคมแรกก็ลูกผู้โคมที่สองก็ลูกผู้ราคาเดียวกัน ถ้าเอาหมดเหมาหมดก็ลดได้ อ่ะมาดูอีกโคมที่สาม ตัวนี้สูงหน่อยโย่งหน่อย ลูกตัวผู้เหมือนกัน ครับแต่ว่าแม่ก็มีอายุหน่อยแล้วล่ะนะประมาณลูก5ลูก6นั่นแหละ ประมาณลูกที่5ตัวนี้ก็อาจจะเป็นลูกตัวที่5หรือ6แต่ว่าไม่เกิน6ตัวครับโดยประมาณ20,000 กับ 500แม่สูง135ตัวนี้ เอาสนใจโคมไหนก็โทรสอบถามต่อรองกับพี่เสกครับ นี่โคมที่3อันนี้เป็นโคมที่2ที่ถ่ายมาเมื่อกี้ แล้วก็โคมแรกนะครับโคมแรกก็อยู่นู่นนะครับนะ มีอยู่3โคมครับ20,000 กับ 500เป็นควายของพี่เสกครับผม เอาครับชุดนี้เป็นควายของน้องบิวเจ้าของตลาดนัดโคกระบือหล่มสักนี่แหละ เป็นควายตัวเมียท่านผู้ชม อายุน้อยๆอยู่หรอกนะ ก็จะมาจะเข้า1 ปีนี่แหละยังไม่ถึงปีความสูงก็120ได้แล้วครับ120ได้แล้วเป็นตัวเมียนะ เป็นตัวเมีย นี่ครับเปิดไว้ 9,500 9,500เป็นควายของน้องบิวตัวเมีย อายุก็เข้าปีนี่แหละ ความสูงก็120อัพแล้วครับตัวนี้ แต่ว่าไม่ผอมนะไม่ผอม ตัวนี้ไม่ผอม โทรสอบถามต่อรองกับน้องบิวเอานะ นี่ หน้าตาสวยเลยนี่เชื่องดีตัวนี้นี่ครับนี่ เขียวตุ้ยที่ตุ้ยอยู่อ่ะให้ดูรอบๆสวยอยู่ครับตัวนี้สวยอยู่ไม่ถึงหมื่น 9,500 บาทครับ นี่ท่านผู้ชม สูงก็ประมาณ120เป็นควายของน้องบิวครับ เป็นตัวเมียด้วย อ่ะมาดูท้ายหน่อย ให้ดูท้าย เอาใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่ หางดอกไหมไม่ดอกไม่ดอกไม่ดอก 9,500 บาทครับเป็นตัวเมีย อายุประมาณจะเข้าปีสูง120อัพแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่า120เท่าไหร่ ไม่เกิน125นะครับประมาณ120ต้นๆครับผม สนใจก็โทรสอบถามเอานะครับกับน้องบิวครับผม เอาครับชุดนี้เป็นควายตัวเล็ก ตัวผู้เล็ก ผู้น้อย ควายของพี่โอ๊ตน้ำหนาว ตัวละ 6,000 นี่ ร้องแง่ๆอยู่นี่ 6,000 ครับ อายุก็ประมาณ 8-9 เดือนนี่แหละความสูงก็ยังไม่ถึง120แต่ว่าราคาน่าซื้อมาก 6,000 ควายของพี่โอ๊ตน้ำหนาว นะครับ อ่ะสนใจก็โทรสอบถามเอานะ ถ้าใครติดต่ออะไรไม่ได้ในห้อยไม่ได้ก็ประสานที่รองเดี่ยวนะครับเดี๋ยวรองเดี่ยวประสานให้ ถ้าโทรไปแล้วไม่รับหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เอา ตัวผู้อายุประมาณ 7-8 เดือน 8 เดือน สูงยังไม่ถึง120 6,000 ถ้วนควายของพี่โอ๊ตน้ำหนาวครับผม เอาครับท่านผู้ชม มีสายควายงามอีกหนึ่งตัวเป็นควายของตาเดือนนะ จะขายราคาเดียวกันกับลูกสาวบิ๊กบุรีรัมย์เลยนะ 25,000 เหมือนกัน ความสูงก็ใกล้เคียงกันนะครับ หางสวย เป็นสายควายงามนะ งามมาก นี่ดูก้นดูท้ายดูหางครับหางยาวสวย หางยาวสวยมาก
5 โมงแล้วยัง
เกือบถึงพื้นนั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีใบไม่มีหลอดนะครับแต่ว่าเป็นควายที่พันธุกรรม ดีแน่นอนดูแล้วนะครับ 25,000 ความสูงก็ 132 บวกลบ
ขายเลย บอกไปซื้อ
อ่ะ นี่ครับดิ
ว่าบักขาย
สวยมากเลยสวยมากเลย อ่ะสนใจก็โทรสอบถามต่อรองกับตาเดือนนะครับนี่ สวยตัวนี้สวย ประมาณ132 33นั่นแหละบวกลบ ลูกเต้าเราใครไม่รู้เพราะว่าไม่มีใบก็บอกตรงๆแต่ว่าเป็นลูกสอดแน่นอนครับ ดูหางก็ได้นี่มาให้มาดูหาง
บ่ได้ดอกค่าทุน2,000วะ
นี่ครับนี่
เอาไว้นะควายงามขายตัวเดียวก็ได้หรอก
อ่ะ มาดูครับมาดู
ไปก่อนนะ
อ่ะใช้ได้ครับ 25,000 เป็นควายของตาเดือนโทรสอบถามต่อรองกับตาเดือนเอานะครับ ตาเดือนมีอยู่2ตัวเอาไปดูอีกตัวหนึ่ง เอา เขา ชี้ฟ้าท้าดิน ตัวนี้เป็นตัวเมียมีอายุหน่อยแล้ว20,000ถ้วนใครชอบของแปลกครับ20,000ถ้วนตัวนี้ความสูงก็ประมาณ130ต้นๆอ่ะ
500ก็ให้เจ้า
นี่นะนี่ของแปลกครับเป็นควายของตาเดือนเหมือนกัน
บอค่อยบ่ได้อาวุธค่าถูนบอ
สนใจเอ้า
เฮ้ย
นอนน้ำแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้มันลุกขึ้นละ ลุกละ20,000ถ้วนตัวนี้
ค่าถูน500
สูงก็เราตีไว้130
บอ9,500ก็ขอเจ้า
นะครับ
อาวุธ
สนใจก็โทรสอบถามต่อรองกับตาเดือนครับตัวนี้มีอยู่2ตัวครับผม
ขาข้อแค่นี้นะ
เอาครับ ชุดนี้เป็นควายของเจ๊แตงโม โคมแม่ลูกลูกตัวผู้อ่ะ สีดำๆค้ำๆมาออกจากป่า แต่ว่าไม่ได้ผอมนะ นี่แม่ก็สูงประมาณ130นี่แหละนะอาจจะไม่ถึงก็นิดๆแม่ลูก23,000แม่ลูกลูกตัวผู้ครับ20,000กับ3,000เป็นควายของเจ๊แตงโม อ่ะนี่ลูกตัวผู้นี่ประมาณนี้แหละอายุปีกว่าๆมันไม่ได้โตมาก มันอาจจะผอมหน่อยก็ไปเลี้ยงให้อ้วนนะ อันนี้ลูกเขา นะครับ ประมาณนี้ดูแม่ นี่แม่ไม่ผอมนะครับอ้วนอยู่ใช้ได้อยู่ นี่ อ่ะเป็นควายของเจ๊แตงโม 23,000โคมแม่ลูกได้2ตัวนะท่านผู้ชม แม่อาจจะไม่สูงหรอกนะ อาจจะไม่ถึง130นะก็ตีไว้ประมาณนี้แหละนะใกล้ๆเคียง130 23,000ครับผมโคมแม่ลูกลูกตัวผู้ครับ แม่เขาก็ลูกตัวที่2นี่แหละตัวนี้นะครับ ถ้ามีอีกก็ในท้องก็จะเป็นตัวที่3ครับเนี่ย อ่ะโอเคครับ 23,000ควายของเจ๊แตงโม เอาครับชุดนี้เป็นควายของพ่อหวานแม่นา ลูกเขาแยกขายไปแล้วเหลือแต่แม่นะตัวนี้สูงครับสูง140บวกลบตัวนี้นะ140บวกลบ ถ้ามีลูกก็เป็นลูกตัวที่3ในท้องโดยประมาณ แต่ตอนนี้ก็ท้องว่างลูก2เขาขายไปแล้วลูกติดนะขายไปแล้วนี่หน้าตาใช้ได้ สูงนะครับตัวนี้สูง140บวกลบ นะครับ หรืออาจจะสูงกว่านี้แต่ว่าตีไว้ประมาณนี้ครับ140เป็นควายของพ่อหวานแม่นา ตัวเมีย แยกลูกไปแล้ว ลูกตัวที่2แยกไปแล้วถ้ามีในท้องก็ตัวที่3เปิดไว้25,000นะครับตัวเดียวนี่ครับ25,000ครับ อ่ะสวยอยู่ มันสูงดี140นั่น สมัยก่อนซื้อควาย140 25,000ไม่ได้นะ แต่เดี๋ยวนี้นี่ก็หาซื้อได้ทั่วไป โดยเฉพาะตลาดแห่งนี้ ครับอ้าว ใช้ได้ใช้ได้25,000ครับตัวนี้ ควายของพ่อหวานแม่นาครับผม แม่เดี่ยวโดดๆลูกสามในท้องถ้ามี
ของดีราคา
สูง140บวกลบครับผมครับท่านผู้ชมมาถึงช่วงท้ายของรายการตลาดนัดโคกระบืออำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ใครมีควายก็เอามาขายมีวัวก็เอามาขายครับอ่ะ มีซื้อพอมีซื้อมีขายนะมีเยอะอยู่นะครับ ก็ตลาดนัดแห่งนี้ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะ จัดตลาดจัดอะไรหลายๆอย่างขึ้นนะครับ มันเป็นมาตรฐานนะครับเปิดถูกต้องตามกฎหมายทุกประการครับ อ่ะโอเคครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยแล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ